มาอัปเดตข่าวช่วงดึกกันสักนิดนึงนะคะ แฟนๆ ได้มาแชร์กันบนโซเชียลมีเดียเนาะหลังจากที่ได้มีการจับสังเกตราคาหุ้นของ YG ค่ะทำไมถึงได้ลดลงฮวบแบบนี้ ซึ่งมันก็สวนทางกันหลังจากที่ทาง YG Entertainment ได้มีการประกาศว่าการกลับมาของสมาชิกกลุ่ม blackpink นะคะ รวมถึง World Tour รอบโลก Deadline ที่จะมีขึ้นณโกยางประเทศเกาหลีใต้ในวันที่ ห้าหก กรกฎาคม ก็คืออีกไม่กี่วันข้างหน้า World Tour รอบโลก Deadline ณประเทศเกาหลีใต้แฟนๆแต่ก็แซวกันว่า สมาชิกจะมารวมตัวกันตอนไหน สมาชิกซ้อม World Tour กันแล้วหรือยัง ระดับตัวแม่คือสองวันเดียวอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็มาจับสังเกตเนาะชาวเน็ตได้มีการแชร์กันบนโซเชียลมีเดียว่าราคาหุ้นของ YG ได้ลดลงรวมถึงค่ายอื่นด้วยเช่นกันในวันนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นของ YG ได้ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่นสามพัน โคเรียวอน แฟนๆ ชี้ต่อว่า วันนี้หุ้นค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ สี่ ใน ห้า ของเกาหลีได้ร่วงลงจาก สี่ ค่าย ซึ่งทางค่าย YG ได้ตกลงน้อยที่สุด เกรงว่าแผนงานจะไม่ได้ผลอะไรอย่างนี้ แล้วตาราง หุ้นของแต่ละค่ายก็ลดลงหลายค่ายกันเลยทีเดียวค่ะ คาดว่าถ้าสมาชิก blackpink ได้มารวมตัวกันเมื่อไหร่นะคะ ทั้งเจนนี่ ลิซ่า พี่จีซู แล้วก็โรเซ่ คาดว่าราคาหุ้นก็กลับมาพุ่งเช่นเดียวเดิมค่ะ แล้วทาง K-pop Charts ได้มีการรายงานว่ากลุ่ม blackpink ค่ะ เตรียมที่จะ comeback ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับทัวร์ Deadline ค่ะ ที่มีการพูดคุยกันมามากมายว่าจะปล่อยเพลงใหม่ในเร็วๆนี้ ซึ่งก็จะเปิดตัวครั้งแรกณโกยางเกาหลีใต้รอกันได้เลย ห้าหก กรกฎาคมอีกไม่กี่วันข้างหน้า แล้วสุดท้ายทางไต้หวันและเกาหลีใต้ก็ตีข่าวนี้ด้วยเช่นกันนะคะ วงวานลาบูบูฉุดไม่อยู่กันแล้วนะคะ ตอนนี้ตุ๊กตาสุดจะยอดฮิต Vogue ไต้หวันบอกว่าลาบูบูเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะ ไม่ต้องบอกเลยว่าทำไมอุตสาหกรรมแฟชั่นถึงบอกว่าเอ่อต้องแขวนลาบูบูถึงจะมีความรู้สึกว่าเป็นแฟชั่นอยู่บนกระเป๋า นอกเหนือจากอิทธิพลของลิซ่าซุปเปอร์สตาร์คนอื่นๆแล้วนะคะ ก็ยังมีเหตุผลอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้ลาบูบูเนี่ยได้รับความนิยมในเกาหลีใต้ก็บอกว่าตอนนี้ลาบูบูได้รับความนิยมหนักมากเลยในเกาหลีใต้ คนเกาหลีใต้ต่างก็แห่พากันไปซื้อลาบูบู มุงลาบูบูเนี่ยค่ะคนเกาหลีไป จับซื้อกันสนั่นพนักงานบอกว่ามีคนมาต่อแถวรอซื้อกันเยอะมากๆในตอนเช้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คนกันเลยทีเดียว เรื่องนี้ถึงขั้นมีตำรวจมาตรวจตรานะคะว่าราคาลาบูบูนี้อาจจะพุ่งสูงขึ้นเป็น สี่สิบ เท่ากันเลยทีเดียว แล้วทาง Rolling Stone นะคะได้ชี้บทความบอกว่าลาบูบูมีเหล่าคนดังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางริฮาน่าและลิซ่าแบล็คพิงค์ไปหา กระเป๋าเครื่องประดับมาจากตรงไหนกัน ตุ๊กตามอนสเตอร์ตัวน้อยที่มีฟันจาก Pop Mart กำลังจะครองโลกแล้ว แล้วก็มีสินค้ามากมาย ที่จะขายหมดในไม่กี่วินาที ที่ลิซ่าเป็นแฟนคลับตัวยงของพวงกุญแจ Pop Mart มาอย่างยาวนาน ลิซ่าให้การสัมภาษณ์กับนิตยสาร Vanity Fair นะคะบอกว่าฉันใช้เงินหมดไปกับ Pop Mart ทุกที่ที่ฉันจะไปไม่ว่าจะเป็นทั้งนิวยอร์กไปที่ไมอามีฉันก็จะพยายามหา Pop Mart ไม่ว่าจะเป็นทั้งที่ปารีสเช่นเดียวกัน มันเป็นเหมือนกับการตามหาล่าสมบัติอะไรประมาณนี้ค่ะ ฉันเคยที่แม่แม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ